ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า อยากให้ลูกศิษย์ทุกคนเข้าใจถึงพื้นฐานทางฮวงจุ้ยเบื้องต้น ว่าชัยภูมิโดยรอบอันเป็นที่มาของพลังฮวงจุ้ยนั้นมีผลถึง 80% ส่วนองศาและทิศทางมีความสำคัญลำดับรองลงมา ดังนั้นในการตรวจฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่าทุกครั้งจึงคำนึงถึงเรื่องหลักเป็นสำคัญเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของลูกศิษย์ต่อไป
เฉียงไป
คือตรงเนี้ย มันยังสูงไม่มาก
นี่ชั้น33แล้วนะเนี่ย
นะ
ชั้น33แล้วนะคะ
อืม
แต่วัดมันใหญ่ไง
ใช่
โอ
มัน
มันกินพื้น้ที่เยอะ
โฟกัสมันเวลาดูเรามอง
มองไปเห็นวัด
มันเห็นชัดเจน
วัดมันใหญ่ไง แล้วน้ำที่เห็นทางน้ำที่เห็นมันเป็นทางน้ำระบายไม่ใช่เป็นทางน้ำเข้ามันเป็นทางน้ำออก
ทางน้ำออก ไม่ใช่เป็นทางน้ำออก
เห็นไหม
ทางน้ำออก
วัดเยอะ
ตรงข้ามตรงนี้
วัดใหญ่ทั้งนั้นเลยทั้งซ้ายทั้งขวา หน้าด้วย
ฝั่งนู้นมันมีสองวัดแล้ว
คน
เหลือ12 เดือน
ไก่กระต่าย ม้าหนู นี่ถ้านับราศีนะ เนี่ย วุ่นวายอยู่กับการชงสามเพชฌฆาตเวลามันก็ไม่เหลือแล้ว
ยินดีด้วย
เหมือนมึงด้วย
มึงด้วยแหละ ยินดีด้วย
อันนี้สมมติโชคดีหมายเลขดีก็หมายเลขหนึ่งหมายเลขเก้าอย่างเงี้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่เป็นไร
เนี่ยเพราะเป็นห่วงเนี่ยถึงได้ให้ทำ
หมายเลข สามอย่างเงี้ย
หนูม้า กระต่าย
ไก่
นี่ คนอื่นเนี่ยเฉียงเฉียงไม่มีโอกาสได้สัมผัส
หมายเลขฮวงจุ้ยด้วยหมายเลขฮวงจุ้ยเนี่ย
โหเฉียงเฉียงเสือเลยเสือ
นี่ ยังไม่ได้นับหมายเลขฮวงจุ้ยนะ
เฉียง
ใช่ครับ
เฉียงเฉียง
เฉียงเสือวันนี้
เฉียงเฉียง
นับก็อีกสี่
ปีนี้เลย
กระดูกหักฉลองไปแล้ว
นับก็โดนไปอีกเยอะ
อีกสี่
ต่าง
พวกเฉียงเฉียงอยากตรงบ้างไหมล่ะ
เฉียงเนี่ยจริงๆแล้วสี่เฉียงนี่ก็โดนหมด
ถ้าดูเนี่ยเราต้องดู
ค่ะ
ตอนนี้เป็นยุคของตะวันออกตะวันตก
ส่วน
อืม
ค่ะ
พอเข้ายุคเก้าเป็นยุคของตะวันออก
อ่าฮะ ของตะวันออก
ใช่
คนตะวันออก กับคนตะวันตก
มันกึ่ม
คนละส่วนแล้ว
อ๋อ
อื มเอาอีกแล้วใช่
เป็นยุค9 1349 ได้ประโยชน์
ตายตาย
นี่
ยุคของตะวันออกคนตะวันตกจะรุ่งเรืองได้ยังไง
อะไร
ถูกต้อง
อืม
เฮ้ย
เอ้
ถ้าไม่ได้ทำอะไรที่สำหรับ
ย
เตรียมตัวไว้
เข้าไปอยู่ ไม่ได้เตรียมตัวไว้
ค่ะ
ไม่ใช่เอ้ยเฉยๆไม่คิด
ตายตายตาย
ไม่มันเชียร์กันเยอะเนี่ยปีหน้าเนี่ยกระต่ายเนี่ยสองเด้ง ทั้งชงด้วยทั้งสามพฤศจิกาด้วย
ยุคเก้า
อืม ก็ชิน
เอ๊ะมันให้คนกระต่ายนี่หมดแล้ว
แต่เขามีความแปลกคุ้มครอ
มีพลังยังมีพลัง
ง
ไม่แล้วเราจะไม่พูดถึงเพราะอาจารย์ชอบพูดถึงไฟบรรลัยกันเราก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้
อยู่
เราจะเหยียบไว้
เหยียบไว้ไหม
เอาไฟบรรลัยกันนะอาจารย์บอก
ไม่แต่ปีหน้าดาวสี่ ดาวดีไม่ใช่เหรอคะ
ดาว
ดาวเหวินช่าง
ดาวเหวินช่าง
ก็ใช่
ใช่มันจะคลี่คลาย
มันจะคลี่คลาย
เอาเถอะทำใจกีไว้มีพลังเอาเหินอะไรไม่สนละ
เอาที่สบายใจอะไรอย่างงี้
อ่ะ
ปลอบใจตัวเองเข้าไป อะไรอย่างงี้
เอาพลังติดตัวเข้าไว้คิดแล้ว
ถึงเวลานั้นเนี่ยถึงเวลาพอมันผ่านไปเวลาหมดเสร็จปั๊บเดี๋ยวก็จะเหมือนหลายๆคนที่บอกโหอาจารย์ให้แล้วไม่เอา
ปวดหัว
ใช่
ใช่
กราวรูด
เออ
แล้วก็จะเกิดอาการร่วงกราวรูด
ยุคหน้า
ไม่ใช่ก็ที่เราให้ที่อ่ะ บอกว่าโอเค
อ๋อ
ที่ให้ทำเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไม่ทำลังเลลังเลจนกระทั่งหมดเวลา มันมีเวลา ให้แล้วคุณเดินหน้าหรือเปล่าคุณไม่เดินหน้าก็อย่าเอาเลย ก็จบ ไม่รู้คุณค่า
ใช่ต้องใช้คำ
ไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปหาที่ไหนก็ได้ นี่ถ้าไม่ใช่อาจารย์ยังอยู่นี่ มันไม่มีแล้วนะ
อืม ค่ะ
แต่ละอย่างแต่ละอย่างมันไม่มีแล้ว
อยู่บ้านดาวเหิน
ลุมพินี
ที่
ปี
2 ปี
ครบ2 ปีพฤษภา
ครบ 2 ปี
ก็เท่ากับทำแซกี2 ปีเหมือนกันโดยประมาณ
แต่กีทำ
ทำไปสี่ครั้ง
ใช่ใช่
ก็สองปีอ่ะ
สี่ครั้ง
เออ
อ่ะ
ก็ทำทั้งสองคนอ่ะ แล้ว เป็นยังไง
ดีดี
ก็ รายได้ค่อยๆเพิ่มขึ้น
ชีวิตก็ดีขึ้นด้วย
ค่ะ ก็คือผลผลิตได้มากขึ้นแล้วก็ราคาผลผลิตดีขึ้นแต่ว่าไอ้ที่เราต้องการขายที่ยังไม่ได้นะคะ
อ่า อ่า ต้องการขายที่
ค่ะยังไม่
คุณต้องขาย
เยอะเลย
มาลง
ตัดขายจริงๆให้เลิกวันออกเข้าไปตัดขายให้ขาด
ทำเคสแต่ เคสขายแล้วเนี่ย
ที่จะทำครับที่อาจารย์ที่
ไม่ใช่
ครับอ๋อ
เอารูปที่พื้นที่ที่จะขายประกาศ
โฉนด
ทำเคล็ดขายตัดขายให้ขาดอย่าไปแบบ
ลังเล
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 จะขายดีไม่ขาย
เสียดายอะไรอย่างนี้
ไม่
ดี
มันต้องแบบเป็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเดี๋ยวบอก
สิ่งที่เราไม่เอาจริงๆมันถึงจะออก
ไม่เคยทำเคส
ไม่เคยไงก็ได้ไง
เราไม่เป็นไร เดี๋ยวทำ เดี๋ยวนั้นไม่รู้
เดี๋ยวพี่รอนบอกให้
เออเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยว
วันออกก็คือวันขี้เนาะเดือนเนี้ย
วันที่
เลยอยาก จะซื้อ ตรงเนี้ย
วันขี้
น้ำมันนอกโค้ง
อ๋อครับ
เห็นไหม
ค่ะ
นอกโค้ง แล้ววัดเนี่ยนกโขงแดงก็วัด
อืม
เสือก็วัดมังกรก็วัด
อืม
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 แล้วแถมยังเงินเนี่ยเพราะทางระบายน้ำ
อืม
เป็นเส้นทางน้ำไหลออกไป
ครับ
ซึ่งถึงแม้ว่าดาวเหินไม่เกี่ยวแต่ชัยภูมิอ่ะ
อืม
มันชัดไง
ครับ
ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้
แต่
แต่ว่ามัน
ข้ามยุคลำบาก
สู้ทางนู้นไม่ได้
พูดทางนู้นไม่ได้
สู้ทางนู้นไม่ได้
แล้วอยู่ที่นู่นต่อ
มันที่อยู่ที่นู่นต่อดีกว่า
เช่าไปก่อนพี่แล้วเดี๋ยวรอตังค์เยอะๆปังเดียวเอาไปเลยไม่งั้นขายที่ได้เลย ถ้าออกมาเดี๋ยวกลับเข้าไปไม่ได้
ครับ
คนรอกันเพียบเลย
เป็นนับหนึ่งใหม่
คือมันอยู่แล้วมันสบายอาจารย์ไม่อยากให้มาเสี่ยงนะ
ไปตาม
ครับ
เสี่ยงตรงเนี้ย มันได้แต่ชัยภูมิมันไม่ได้
อ๋อครับ อยู่ที่นู่น
มันอยู่ที่เดิม
ค่อยๆ
น้ำมันไม่โอบเหมือนทางนู้นทางนู้นน้ำโอบน้ำใหญ่ แต่ทางเนี้ยเนี่ยอย่างที่บอกอะน้ำเห็นไหมมันมาโค้งข้างหน้าเนี้ยแล้วเรามาอยู่ตรงนี้พอดี
อ๋อ
แล้ววัดเบ้อเร่อเลย
อืม
แล้วประเด็นสำคัญเนี่ยความเคลื่อนไหวทางด้านฝั่งเสือเนี่ยสูงมากเลยโอ้โหสะพานข้ามน้ำใหญ่ๆเลย
อืมอืม
เนี่ยอันเนี้ย อาจารย์ก็เคยจะซื้อไอ้ตึกลักษณะนี้ทีนะแล้วพอมองไปปั๊บโอ้โหรถมันวิ่งบนสะพานเพียบเลย ก็เลย ไม่เอา ไม่ไหวมันมีตัวฉุดพลัง
เป็นตัวฉุดพลัง
แล้วเข้ามาแล้ว
ห้องบล็อก
มัน เนี่ยมันคมไปหมดเลย
เหลี่ยมเยอะ
เหลี่ยมมันเยอะไงแล้วเรามาต้องมานั่งแก้อีก วัสดุที่เขาใช้ก็มีผล
ครับ
เวลาอาจารย์ตรวจเนี่ยอาจารย์จะบ่นเรื่องวัสดุเสมอเลยอย่างบันไดบางบ้านเนี่ยมันใช้ไม้แบบโอ้โหไม้ถูกถูกเนี่ยอย่างกับไม้แบบเลยอะไรเงี้ยโอ้โหมัน
<laughs>
แล้วคิดราคามา ซึ่งมันมีผล นะ
ค่ะ คือมันคือเป็น
แต่ว่าคุณทำไอ้ทำแซกีแล้วแซกีมันก็เอาอยู่แต่ว่ามันจะไปด้อยค่ามันลงไง
ครับ
อาจารย์อยากให้มันอัพกันทุกคนไม่ใช่ต้องมาลบล้างกลบเนี่ยถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้33ชั้นเนี่ยอยู่ได้ แต่อย่างที่บอกอะ ไอ้ตัวทอนมันเยอะ คือแซกีมันป้อนคุณแล้วคุณจะอยู่ไหนก็แล้วแต่คุณดอนให้ถูกเนี่ยมันได้อยู่แล้วในระดับหนึ่ง แต่ไอ้ตัวที่จะมาเบิ้ลคุณเนี่ยคุณอุตส่าห์จะหาที่ไง ใช่ไหมมันไม่ได้หนุน โดยเฉพาะ บ้านวัวเนี่ยถามว่าข้ามยุคได้ไหมไอ้ตรงนู้นนะข้ามยุคคุณได้หลายน้ำไอ้ตรงเนี้ย มันได้นะแค่น้ำหน้านี่มันก็ไม่โอเคแล้ว
จริงแค่ป้ายก็หมด
นั่นจริงแขนมังกรมันบังด้วยนะ ที่ประตูมันเล็กลงเพราะแขนมังกรมันบัง
ใช่ใช่ เห็นฟิตเนส
อืม
เอาไงดี
ไม่เอากลับไป
ไม่มีกลาง
อย่างนั้นก็ได้
ถ้าไม่มีกลางไม่เอา
ค่ะ ตอนแรกเข้าใจผิดคิดว่าน้ำมันชนตึกแล้วแบบเหมือนน้ำประตูเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
เข้าใจว่าเผื่อจะ
ม
แต่อธิบายนี่เห็นแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
ก็นี่ไง
ถ้าพี่คิดแบบนั้นน่ะมันจะต้องมาอย่างนี้แล้วไปตรงนี้แล้วโอบ
เราโอบไปงี้ตวัดไปเพราะถ้าโอบอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันได้สองน้ำได้น้ำจากเทพเจ้าหลิง
ประวัติ
เสร็จแล้วก็ได้น้ำจากหวนช่าง เป็นน้ำจอหงวนทางนู้นน่ะได้น้ำจอหงวน
เดี๋ยวออกมา
อ๋อ
ทีนี้ถ้า
ถ้าที่เก่าที่เรามานะตรงนั้นน่ะได้น้ำจอหงวนมันเฉพาะอยู่ตรงนั้นน่ะมันได้สองสามน้ำ
อืม
แต่มาทางนี้น้ำเดียว แล้วยังเป็นน้ำ ตีกลับอีกเป็นน้ำโค้งออกอีก
เพราะว่า
ไหลจากด้วย
มันมาอย่างนี้ไง พอมาอย่างนี้พลังมันก็วิ่งออกมาอย่างนี้
อันนี้ตีออกไป
เพราะฉะนั้นบอกเทียบกันจริงๆนะทางนู้นน่ะแพงกว่านะ
ตีกลับ
แต่ เยอะกว่าเยอะ
อ๋อ
ถ้ามองเนี่ยไม่ใช่ซื้อที่ซื้อพลัง
ครับ
แล้วมันอยู่ข้ามไปได้เลย อันนั้น อยู่แล้วเดี๋ยวให้มีเงินเข้าเยอะๆเดี๋ยวทำให้
ครับ
ทำเพิ่มให้ ดีกว่าไหม
ดีกว่า
โอเค